ครับเพราะฉะนั้นนะฮะต่อไปขอเสียงให้กับเต้ธีรัตน์จันยาสิริกุล สวัสดีครับ
ขอบคุณแคนด้วยนะฮะ
อ่าฮะเดี๋ยวเราลงไปก่อน
ครับ
โอเคโอเค
ผมร้องแล้วครับช่วยกันร้องดังๆนะฮะเพลงนี้ผมตั้งใจจะร้องให้ทุกคนจริงๆครับ ร้องได้ช่วยกันจ้ะ เอาเสียงหาย
เธอบอกกับฉันเธอย้ำว่ากับเขา จบกันตั้งนาน และไม่มีวันจะกลับ ไปรัง ให้ฉันไว้ใจ ก็ทิ้งไม่ทิ้งไม่รู้คำพูดเธอแต่เวลาเขานั้นเดินผ่าน ตัวเธอเองทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร ช่วยกัน กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม แค่เพียงอยากรู้ตอนนี้เธอกับเขา จบกันหรือยัง ไม่เคยต้องการจะตอบและย้ำซ้ำหัวใจใครเอาช่วยกันก็จริง ไม่รู้ แต่เวลาเขานั้นเดินผ่าน ตัวเธอเองทุกครั้งมีอา กันให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร ดังๆได้ไหมอ้าวกล้ากลับ กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อย ได้ไหม ยุทธยาเสียงหน่อยได้ยุทธยา กล้ากลับไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ น่ารักมากช่วยกันร้องน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮะอ่ะเด็กหนุ่มสองคนร้องไปแล้วเหลือตาคุณปู่บ้างแล้ว วันนี้นะครับ
ใครปู่นาย
มาแล้ว
ครับใครปู่คุณครับผม
ครับพี่ชายผมเองฮะ
ผู้ชาย
พี่ชายสายเดียวกัน
จริงๆเราหน้าตาคล้ายๆกันนะ
ใช่ครับ
รู้ไหม
ผมหล่อเหมือนพี่แต่พี่หล่อเหมือนผม เอาให้เคลียร์กันตรงนี้เลย
ต้องหล่อเหมือนพี่เพราะพี่เกิดก่อน
โอเค
ใช่ไหม
ผมหล่อเหมือนพี่ครับ
นี่ครับพี่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
อะไรฮะ
น้องเต้เห็นป้ายไฟใช่ไหมครับ
เห็นครับ
สังเกต อันนี้ถือหรือเปล่าครับ
ถืออยู่ฮะถืออยู่ฮะถืออยู่
ถืออยู่ใช่ไหมฮะ น้องๆที่ถือเนี่ยนะฮะ
ครับผม
พี่แนะนำนะครับกลับถึงบ้านเนี่ยไปหาหมอบ้างนะครับ เพราะว่าถือทั้งวันเลยอ่ะ
ทำไมฮะ อ๋อ
นึกถึงแบบตอนสมัยที่เรากีฬาสี
ครับกีฬาสีใช่ใช่
ใครเคยเล่นกีฬาสีบ้างครับ
กีฬาสี
ที่โรงเรียนใครไม่มีกีฬาสีบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยครับ
ต้อง <laughs> ต้อง
มีไหมฮะ
เคยผ่านวัยนั้นมาทุกคนต้องเคยผ่านมาทุกคนฮะ
มี ถูกต้อง ทุกคนจะเห็นว่ามันต้องมีแบบถือป้ายนะ
ถือป้าย
ถือธงนะ
ใช่ใช่
นี่เลยครับ
ครับ
แบบนี้แต่ครับแต่นี่ยังสาวอยู่นะฮะ
แบบนี้ อ่า
ผ่านมา2 ปีจะเป็นแบบนี้ครับ
<laughs> เหลือสั้นนิดเดียว นะ เดี๋ยวพี่รุธครับผมมีข้อแนะนำฮะ
ฮะ ยังไงฮะ
ที่ถือป้ายไฟสูงๆใช่ไหม
ครับ
ต้องมีสายสะพาย
อ๋อ
เป็นสายสะพายมาแล้วก็มีรูเล็กๆอย่างนี้เอาเสียบไม่ต้องถือไงอย่างนี้
อ๋อ โอ้นี่ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวพี่ให้ดู
อ่ะ
การพัฒนาการมันมี
มีใช่ไหมฮะ
นี่2 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ดูหน้า
อ๋อ
คือร้องเพลงไปคนอื่นเขาก็แบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่ก็ ไม่ไหวแล้ว ผ่านไป6 ปีครับ
ครับ
ขอให้มองตรงนี้
นี่ไง นี่นี่ นี่ เห็นไหม
ไม่อะไรละมือถือละ iPad
<laughs> มาเริ่มมา
พิมพ์ปั๊บปั๊บแล้วก็ตามนี้แล้วกันนะครับ
มันเปลี่ยนได้ไงพี่เปลี่ยนได้ไงตอนแรกก็พิมพ์รุด
ใช่
R U J รุด
ใช่แล้วพอเต้ออกมาก็
เดี๋ยวอีกหน่อยพิมพ์เป็น T A E เต้
นั่นไง เออเนาะ ก็ดีเนาะ
ไงใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ใช่ได้แต่พี่จะบอกอะไรให้อย่าง
ครับผม
พี่เป็นคนไหวตัวทัน
อ่ะ
พี่เลยบอกเองว่าต้องประมาณสัก3 ปีใช่ไหมผ่านไป3 ปีพี่รุธบอกเองว่า
ครับ
พี่ครับ ป้ายไฟเนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ
อ๋อ
ผมเนี่ยไม่ซีเรียส
ครับ
คือผมเข้าใจนะถึงนี้จะมีน้องๆมีป้ายผมไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่ปีแรกๆนะฮะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรฮะ
แค่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ไม่แค่ตอนนั้นนะ
อ่า
3 ปีผ่านไป
ครับ
เดินตรงยังไม่ได้เลยครับผม อย่าถือเลยป้ายนะฮะสงสาร
<laughs> ทำไม อ่า
นะ
โอเค
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอร้องเดี๋ยวก่อน
ขอบ ยังไง ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวว่ากันนะ
ครับอ่ะส่งต่อให้พี่รุ้ได้ครับ
ขอบคุณน้องเต้มากครับเย้ ผิดทาง ทางนี้ อ่ะนะฮะตะกี้มีคนถามว่าทำไมไม่ร้องเพลงตัว